ข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าในการสำรวจความนิยมของคนที่ไปเที่ยวสวนสัตว์ก็คือจำนวนคนทั้งหมดเนี่ย100คนไฮไลท์เลยจำนวนคนทั้งหมด100คนเฮ้ยเพื่อนๆในเรื่องเซตเนี่ยจำนวนคนทั้งหมดเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวแปร universe ที่เป็นเอกภพสัมพัทธ์ที่เป็นขอบเขตทั้งหมดถูกไหมแสดงว่า universe เนี่ยได้100และเขาก็บอกว่าพบว่ามี50คนชอบช้าง และก็บอกว่า35คน ชอบลิง และก็บอกว่า25คนชอบหมี เอาเท่านี้ก่อนถ้าเป็นโจทย์ปัญหาในเรื่องเซตเนี่ยเพื่อนๆต้องวาดแผนภาพและข้อมูลถ้าเราอ่านโดยรวมนะมันมี3อันมีช้างมีลิงมีหมีข้อมูลมี3อันในแผนภาพมันต้องมี3วงเพื่อนๆจัดเลย เพื่อนๆจัดแผนภาพเลยมี3วงวง1วง2แล้วก็วง3มันก็จะมีช้าง แล้วก็จะมีหมี แล้วก็ ข้ามและข้ามแล้วเห็นไหมช้างลิง แล้วก็หมี และเพื่อนๆก็ต้องตีกรอบ แล้วก็ universe จำนวนคนทั้งหมดเป็น100เอาประมาณนี้ พอทันเนาะใครทันรัวใจมาเนาะ หลังจากนั้นเขาบอกอีกว่าเฮ้ยมี50คนเนี่ย ชอบช้าง แต่ยังลงไม่ได้ไม่ใช่อย่างนี้นะ แบบนี้คือช้างอย่างเดียว แต่คำว่า50คนที่ชอบช้างอ่ะหมายความว่ามันจะต้องช้างทั้งวง ไม่รู้แหละมึงจะบนซ้ายบนกลางล่างซ้ายล่างกลางไม่รู้แหละใน4โซนเนี้ยมึงต้องรวมกันได้50แสดงว่าลงไม่ได้เพราะฉะนั้นทั้งวงอาจจะเป็น50ทั้งวงอาจจะเป็น50เราก็ใส่ไปแบบนี้ และเหตุการณ์เดียวกันคือ35คนชอบลิงก็แบบที่พี่บอกอ่ะมันไม่ได้มีคำว่าอย่างเดียวอ่ะยังลงไม่ได้แสดงว่าไอ้ลิงทั้งวงอ่ะ แม่ง35บนกลางบนขวาล่างกลางมึงรวม4โซนเนี้ยใช่ไหม4โซนเนี้ยรวมกันต้องได้35ไม่รู้แบ่งยังไงก็ตีรวมๆไปก่อน35เขียนเก็บไว้ก่อน และหลังจากนั้น25คนชอบหมีแบบที่คุยกันเลยมันไม่ได้บอกหมีอย่างเดียวแสดงว่าทั้งวงเนี่ยแม่งต้องรวมกันได้25คนเราก็ใส่ไปเลย25แต่ทีเนี้ยลงได้แล้ว เพราะเขาบอกว่า32คนชอบช้างอย่างเดียววงนี้คือวงช้างแต่ถ้าช้างอย่างเดียวคือต้องโซนที่ไม่เกี่ยวกับอันอื่นแหละโซนที่ไม่เกี่ยวกับอันอื่นคือซ้ายบน นี่คือช้างอย่างเดียว32ใครรู้เรื่องรูหัวใจมาหน่อย32ถัดไปบอกว่า20คนชอบหมีแต่ไม่ชอบลิง20คนชอบหมีแต่ไม่ชอบลิงยังไงครับพี่เอางี้เดี๋ยวดูนะ โซนที่ชอบหมีคือไงก็ต้องหมีทั้งวงมันไม่ได้บอกใช่ไหมโซนที่ชอบหมีคือหมีทั้งวงเราละบายหมีทั้งวงก่อน ม่วงม่วงม่วงเนี่ยคือชอบหมี นั่นคือชอบหมี แต่เขาบอกว่าชอบหมีแล้วต้องยังไงนะ ไม่เอาลิงไม่ชอบลิงแสดงว่าหมีตั้งลิงดึงออกลิงต้องลิงทั้งวงพี่ระบายลิงเป็นสีแดงนะ นั่นนี่คือลิงทั้งวง แสดงว่าโซนที่ชอบหมีแต่ไม่ชอบลิงหมายความว่าไม่เอาหมีตั้ง ลิงดึงออก เอาม่วงตั้งแดงดึงออกแสดงว่าจะเหลือแต่โซนเนี้ยหมีไม่ลิง หมีแต่ไม่เอาลิงม่วงตั้งแดงดึงออกทันไหมคือโซนที่ชอบหมีแต่ไม่ชอบลิงคือล็อตนี้นะ ใครอ๋อรู้พอใจมาเลยคือล็อตนี้ แสดงว่าล็อตที่ว่าเนี่ย แม่ง20คน ไม่รู้แหละแม่งแบ่งยังไงอะ ล็อตเนี้ยดุนเนี้ยระบายสีม่วงแล้วดุนเนี้ย แม่งจะเหลือดุนเนี้ยหมีแต่ไม่ลิงอะ ทันไหมแม่งดุนเนี้ยรวมกันได้เท่าไหร่นะ20เราเขียนเลยนะ20ไม่รู้แหละแม่งแบ่งยังไงอะแม่งรวมมาได้20แล้วยังไงต่อครับพี่ หลังจากนั้นเขาบอกว่า10คนชอบช้างและลิงแต่ไม่ชอบหมีโอ้โหใครรู้บ้างว่าอันเนี้ยแม่งโซนไหน ใครรู้บ้างล็อตเนี้ยโซนไหน ช้างและลิง สีน้ำเงินดิอ่ะช้างและลิงแต่ไม่ชอบหมี ช้างและลิงและคือ intersect คือการซ้ำแสดงว่าเราจะต้องหาโซนที่ช้างกับลิงอ่ะซ้ำกันก่อนโซนนี้คือคำว่าซ้ำและคือคำว่าซ้ำเราจะต้องไปดูเฮ้ย โซนไหนที่ช้างกับลิงมันซ้ำกันวะเอางี้ช้างต้องช้างทั้งวงพี่ขออนุญาตนะพี่ขออนุญาตนะ พี่ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะลบตรงนี้นะเดี๋ยวแม่งตาลายแต่เรารู้แล้วว่าไอ้สองโซนเนี้ยหมีแต่ไม่ลิงรวมกันได้20ทีนี้พี่ระบายช้างให้ดู ช้างเนี่ยพี่ระบายสีเหลืองช้างทั้งวงเลยเราจะได้อ๋อเนี่ยถัดไหมเนี่ยคือช้าง หลังจากนั้นเนี่ยมันเอาไปซ้ำกับลิง ลิงก็ต้องลิงทั้งวงพี่จะระบายสีฟ้านะและเราต้องเป็นการสังเกตว่าเหลืองกับฟ้าซ้ำกันคือโซนไหนแม่งเอาโซนนั้นแน่ลิงคือลิงทั้งวงเห็นไหมเห็นไหมเห็นโซนที่ซ้ำยัง โซนที่ซ้ำมันแม่งเป็นรูปมันเผา ใช่ไหมแม่งเป็นรูปมันเผาอะโซนที่ซ้ำอะคือล็อตเนี่ย นี่คือโซนที่ซ้ำแม่งเป็นรูปมันเผาแสดงว่าช้างและลิงช้างซ้ำลิงคือโซนที่แม่งเป็นรูปมันเผา เรารู้แล้ว อ๋อมึงล่อโซนมันเผานี่คือช้างซ้ำกับลิงนี่คือช้างและลิง แต่ไม่เอาหมี เป็นไปได้ไงไม่ชอบหมีหมายถึงสัตว์นะแต่ไม่ชอบหมีแสดงว่าอะไรแสดงว่าเอาช้างและลิงเป็นคนตั้งแล้วหมีดึงออกไหนคือหมีวะ หมีขอย่าได้ไหมระบายสีแดงหมีนี่ต้องหมีทั้งวง ระบายสีแดง แสดงว่าเราเนี่ยจะเอาสีดำตั้ง แล้วแดงดึงออกเพราะฉะนั้นจะเหลือแต่กลางบนเท่านั้นแสดงว่ากลางบนคือช้างและลิงแต่ไม่หมี เป็น10คนนั่นเองโอ้โหดูวุ่นวายเหมือนกันนะ10คน เอาเท่านี้ก่อนใครรู้เรื่องพิมพ์เลข10หรือรัวหัวใจมาก็ได้ ช้างและลิงแต่ดึงหมีออกก็คือกลางบนนั่นเอง สุดท้ายสิ่งที่โจทย์ถามเขาถามอะไรครับพี่เขาถามว่าไม่ชอบทั้งหมดเลยทั้ง3ชนิดเนี่ยมีกี่คนทีนี้ถ้าแม่งไม่ชอบเลยคือด้านนอกถูกไหมด้านนอกเนี่ยกูไม่ชอบอะไรเลยด้านนอกเนี่ย ให้เป็น x แล้วกัน ให้เป็น x แล้วกัน คำถามคือ ใครรู้บ้างว่าไปยังไงต่อทำยังไงต่อเดี๋ยวให้คิดก่อนให้คิดก่อน ให้คิดก่อนเดี๋ยว20 20 20ให้เพื่อนๆช่วยก่อน ว่าไปยังไงต่อ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่แม่งถามอ่ะแม่งคือถาม x ถามด้านนอกด้านนอกคือแม่งไม่ชอบอะไรเลย เอางี้ได้ไหมพี่เล่านะ คือปกติเนี่ย เวลาพี่เจอแผนภาพในเรื่องเซตเนี่ย พี่จะสมมติตัวแปรไออันที่แบบข้อมูลที่เราลงไม่ได้เนี่ยพี่ก็อาจจะแบบงั้น อันนี้มึง y ไหม มึง z ไหมมึง w ไหมแต่พอสมมุติเสร็จแล้วพี่ว่าพี่แก้ไม่ได้อะมันไม่รู้จะแก้ยังไงอะ ถูกไหมเราถึงแม้เราจะไปสร้างสมการนะแบบเอ้ยทั้งวงเนี่ยรวมกันได้35ถูกไหม มันแก้ไม่ได้อะ ถูกไหมมันก็เลยเป็นทริคหรือเป็นมุมมองแล้วกันว่าเฮ้ยเวลาเราเจอเรื่องเซตเรื่องแผนภาพเนี่ย แล้วเราต้องสมมุติตัวแปรเยอะๆให้หลีกเลี่ยง แต่ให้มองเป็นภาพใหญ่แทนอีกหนึ่งรอบนะเวลาเราเจอโจทย์เรื่องเซตเนี่ย ให้หลีกเลี่ยงการสมมุติตัวแปรเยอะๆให้มองเป็นภาพใหญ่แทนแสดงว่า y i z i w อ่ะพี่ไม่สมมุติแล้ว พี่มองเป็นภาพใหญ่แทนว่าเฮ้ยภาพใหญ่ทั้งหมดที่แม่งรวมกันเป็นลิงอ่ะเหลืองๆเนี่ยมึงต้องได้35อ่ะใครเก็ตโลหัวใจมัน เนี่ยนะเนี่ยเหลืองๆเนี่ยมึงจะได้35นะโซนเนี้ยมึงจะได้35มองเป็นภาพใหญ่เลยพี่ แล้วถ้าพี่มองเป็นภาพใหญ่อะแล้วไอ้ y ไอ้ z ไอ้ w พวกเนี้ยมันไม่ต้องหาแล้วพี่ไม่ต้องก็เขาไม่ได้ถามไงเขาถามตรงไหน เขาถามด้านนอกเขาถามว่า x คือเท่าไหร่ไอโซนที่เป็น y เป็น z เป็น w ที่แม่งอยู่ในวงลิงอ่ะ มันไม่ได้ถาม ถูกไหมไม่ได้ถามก็ไม่ต้องสมมติแม่งมองภาพใหญ่ แล้วพอมองภาพใหญ่ยังไงต่อพี่ เราต้องรู้หลักการว่าไอ้ universe ที่แม่งเป็น100อ่ะ มันต้องเกิดจาก union union คือรับ union คือในวงอะ ไอ universe ที่เป็น100อะมันต้องเกิดจาก union union คือในวงไปบวกกับด้านนอก ทันไหมงั้นพี่ตั้งนะ universe ที่เป็น100เนี่ย มันต้องเกิดจาก union union คือระบายในวงเรารู้อยู่แล้วนี่ว่าตรงเนี้ยคือ32ถูกไหมดุ้นเนี้ยคือ32แล้วเรารู้อีกแล้วว่าดุ้นเนี้ยน้ำตาลรวมกันได้20เราก็เลยรู้ว่าอ๋อ union อ่ะมันคือระบายในวงหมดเลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เฮ้ยมึง Y มึง Z มึง W มึงไม่ต้อง เพราะรวมกันทั้งหมดอ่ะเราหามันได้แล้วไงถูกไหมไอ้ฟ้าอย่างเงี้ย32ไอ้โซนล่างไงที่แม่งรวมกันอ่ะไม่ต้องรู้แหละตรงนี้ตรงนี้เท่าไหร่ไม่รู้กูเอา union union คือรวมหมดมึงได้20พี่ แต่โซนที่เป็นลิงอ่ะตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ที่พี่เป็น Y Z W ต้องอ่ะไม่ต้องเพราะเรามองภาพใหญ่ไงสุดท้ายไอโซนที่ว่าเนี่ยมันจะต้องรวมกันทั้งวงได้35 get ไหมโดยที่ไม่ต้องรู้ว่าเฮ้ย Y เท่าไหร่วะ Z เท่าไหร่วะไม่ต้อง กู union กูเอามันหมดกูรวมมันหมดอยู่ดีได้35อยู่ดีเพราะฉะนั้นทั้งวงที่เป็นลิงอ่ะมันจะได้35แต่ยังไม่จบ universe เนี่ยนอกจากเกิดจาก union ที่มันระบายด้านในเนี่ยมันต้องไปรวมกับด้านนอกด้านนอกคือ x แล้วก็แก้ใครได้ x เท่าไหร่จิ้มมาหน่อย เอาเท่านี้เลย เอาเท่านี้เลย หรือรัวหัวใจมาก็ได้ใครแบบพี่ผมจดอยู่ขี้เกียจพิมพ์รัวหัวใจมาก็ได้ แสดงว่า trick ในข้อนี้เราจะต้องมองให้ออกว่า universe เนี่ยมันเกิดจาก union union คือระบายในวงเอาทุกโซนในวงเอาระบายเอารวมกันหมดแล้วไปเจอกับด้านนอกที่เป็น x ทันไหมทันไหม พอ get ใช่ไหมทีนี้เราก็รวมเลยว่าเฮ้ย ไอดุนเนี้ย32กับ20เนี่ยเราจะได้52และ52เนี่ยไปบวกกับ35ขออนุญาตทดแป๊บหนึ่งนะมันจะได้87เราจะได้87บวก x เนี่ยได้100เพราะฉะนั้น x ที่ได้เนี่ยก็เอา87ไปหักออกแสดงว่า x ของเราเนี่ยมันจะเกิดจาก100และลบ87มันจะได้13นั่นเองมันเมื่อนั้นไหมย้ายคนนี้ไปลบ x ที่อยู่ด้านนอกที่แม่งไม่ชอบใครเลยตอบ13ใครรู้เรื่องรูหัวใจมาหน่อย
สำหรับน้องที่ไม่ได้คณิตเลยไม่มีพื้นฐานแต่อยากได้คณิต NETSAT 60 บวกบวกและจบได้ใน 1 เดือน พี่ขอแนะนำเป็นคอร์สคณิต NETSAT อัปเดตใหม่ราคาพิเศษ 1,299 บาท แต่ถ้าใครที่มีแฟนมีเพื่อนมีพี่มีรุ่นน้องสมัครพร้อมเพื่อนตั้งแต่ 2 คนขึ้นไป คนละ 999 บาท และโบนัสพิเศษสำหรับน้องที่สมัครภายในเดือนนี้ 1 แถมฟรีหนังสือเรียน 2 เล่มพร้อมชีตอีก 7 ชุด 2 Mock Test NETSAT 2 ชุดบวกบวกพร้อมคลิปสอนเฉลยละเอียดครบทุกข้อและ 3 เฉลย NETSAT 65ถึง66 ครบทุกข้อและปี 67 เฉพาะที่พี่รวบรวมมาได้จริง ๆ แม่งก็เกือบครบทุกข้อ ใครสนใจสมัครทักมาที่บ้านเขียวมีตัว at sign ด้วยนะ mac_daf มีตัว at sign ด้วยครับ พี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราทำ60 บวกบวกได้แน่นอน